ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ต้องสวัสดีท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่การเมืองไทยจะเป็นยังไงนะคะ ในขณะที่คุณชัยชนกประกาศกลางสภาไปแบบนั้นแล้วว่าไม่เอาคาสิโนแล้วส่งมาอีกกี่ฉบับก็ไม่เอาเนี่ยนะคะ ตกดึกกลางคืน คุณภราดรรองประธานสภาคนที่สองก็กล่าวทิ้งท้ายในวันสุดท้ายของการประชุมว่าอาจจะไม่มีสมัยประชุมหน้าส่งสัญญาณถึงอะไรหรือไม่นะคะ เดี๋ยวพูดคุยกันกับอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญานะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ เปิดเปิดตัวออกมาแล้ว ลูก อาจารย์ใหญ่เนวิน ลูกทักษิณ ลูกป๋าหนออ่านี่เปิดมาลูกๆทั้งหลายแหละ
อืม
ลูกพี่สมพงษ์
แล้วก็มีลูกคุณสมศักดิ์ด้วยเนี่ยคุณภราดรอืม
ไอ้อ้วน ลูกไอ้ตือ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 ไอ้ปริศนานันทกุล
ค่ะ
ออกมาหมดแล้ววันนี้เปิดตัวออกหมดแล้ว ลูกเนวิน พี่นกโอ้โหคะแนนนำโด่งเลยเป็นม้าทิ้งตัวหลังห่างเลยอาจารย์วิเคราะห์นะครับแปลว่าอะไรครับ
เอ๊ะแล้วแล้วลูกเอ่อ คนอื่นๆออกมาทำไมอ่ะ
อะไรนะ
อ่า อ่าท่านบรรณวิทย์เหมือนฉายภาพให้เห็นเฉยๆอะค่ะว่าในยุคนี้เนี่ยก็แบบลูกๆพากันเปิดตัว
ว่า ลูกๆพากันเปิดตัวหมดเลยแต่ผมว่าชัยชนกนำเพื่อนเลยนะเปิดตัวได้เท่กว่าส่วนลูกทักษิณตอนนี้กำลังอาการน่าเป็นห่วง
อ๋อ
ฮะ
อย่างที่อย่างที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นคงเป็นเรื่องของ การเมืองของ พวกยุคใหม่อ่ะ
ครับ
new new gen
ครับ
generation ใหม่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการ เปิดตัวในลักษณะนี้เนี่ยก็ อาจจะเกิดมาเพราะแรงสนับสนุนจาก บิดา
ครับ
จากจากพ่อ
แล้วแบบเนี้ย มันจะอยู่ด้วยกันไปแบบนี้ตลอดเลยเหรอครับอาจารย์
มันก็จะทำไงอ่ะมันมันไม่มีทางเลือกอื่นอ่ะ
อืม
แต่เมื่อ พรรคประชาชนไม่มีโอกาสได้มาร่วมจัดตั้งรัฐบาล มันก็ต้องกระเตงกันไปอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ
ก็พูดง่ายๆว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีทางเลือกเท่าไหร่
อ๋อ
ครับ
ที่ต้องกากากากระอ่อนใจที่อยู่กับพรรคภูมิใจไทย
อืม แปลว่าอาจารย์
จะขับออก จะขับออกไปก็ไม่ได้
อืม
ทำไมอะคะอาจารย์คะ
เอาขับออกไปแล้วเดี๋ยวเกิดพรรคอื่นๆออกไปด้วยจะทำไง
อืม
อืม
คือคือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมว่าเขาคงมี ความสัมพันธ์กับพรรคอื่นๆร่วมรัฐบาลด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปให้พรรคภูมิใจไทยเขา ถูกขับออกไปเนี่ยพรรคอื่นๆก็จะยอมไหมล่ะ
เออ
อืม
ขนาดลิ้วล้อลิ้วล้อผู้มีบารมีนอกระบบออกมาไล่อุตลุดหมดเขาจะบอกไม่มีอยู่ด้วยการเคลียร์กันได้เออเมืองไทยมันก็ดีเว้ย อืม
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์วิเคราะห์สัญญาณที่คุณชัยชนกส่งออกมายังไงอะคะ เขาไม่ได้หวังประกาศสงคราม ระหว่างคุณเนวินกับคุณทักษิณเหรอคะ
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะตรงนั้นน่ะ
อืม
ไม่งั้นไม่ก็ไม่ ทำไม่งั้นเขาไม่เอ่ยชื่อบิดา
เออใช่ ใช่ ใช่เขาบอกเลยครับ
แต่ทีนี้เนี่ย ปัญหาก็คือว่าหัวหน้าพรรครู้เรื่องไหมล่ะ
เออ
เหมือนจะไม่รู้เรื่องแต่รู้เรื่องไหมล่ะคะอาจารย์คะ
ดูไม่รู้เรื่องนะ
อืม
ซึ่งถ้าการที่ดูไม่รู้เรื่องเนี่ย
ก็เลย
มันก็ดูแปลกๆนะครับว่าทำไมหัวหน้าพรรคถึงไม่รู้เรื่อง
อืม เออ
อันนี้คุณก็ต้องไปศึกษาเล่าเรื่องกันเองแล้วล่ะ
อืม
ว่าหัวหน้าพรรคทำไมไม่รู้เรื่อง
อืม
ความจริงพรรคนี้เขาก็ไม่ ก็เคยไม่สนับสนุนคาสิโนอยู่แล้วเนี่ยพรรคเนี่ย
ใช่ครับเขาไม่สนับสนุนอยู่แล้วครับแล้ววันนี้ ผู้มีบารมีนอกระบบบอกว่าสมัยนี้ไม่ทันเปิดสมัยหน้าสมัยหน้าไม่ทันเลือกตั้งคราวหน้าเอออาจารย์ดูสิมาดูถูกอาจารย์พรชัยนะมันจะเปิดให้ได้เลยนะไอ้ผู้มีบารมีเหนือระบบอ่ะ
ยังไงนะอย่างอย่างผมไม่เข้าใจยังไงนะ
ก็ตัว ผู้มีบารมีนอกระบบของพรรคเพื่อไทยทักษิณนั่นแหละครับเขาประกาศว่า ยังไงเขาก็จะเอาให้ได้ สมัยนี้ไม่ได้ไม่ทันสมัยนี้หมายถึงเลือกตั้งสมัยนี้สมัยหน้าก็จะเอาอาจารย์เออ เขามั่นใจขนาดนั้นน่ะ
คืออย่างนี้ ถ้าเขาเอาได้เนี่ยมันต้องได้แต่สมัยนี้แล้ว
เออ เออจริงจริงเว้ยจริงว่ะจริงฮะ
ถูกไหม คุณกลัวอะไรล่ะแล้วคุณไปเอาสมัยหน้ามันก็เหมือนเดิมอ่ะ
เออ อืม
เหตุการณ์เดิมๆมันจะเวียนซ้ำซาก
อืม
และตอนที่คุณ ไม่บรรจุในวาระเนี่ย ตอนนั้นคุณชัยชนกก็ยังไม่ได้ออกมาด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คุณชัยชนกออกมาแล้วเนี่ย มันยิ่งเป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งที่คุณต้องแก้ไขอ่ะ
เออ
ก็ทักษิณก็ประมาณนี้ก็เบ่งไปเรื่อย
อืม
ก็พูดไปเรื่อยๆว่าจะเอาให้ได้
อืม
การที่คุณชัยชนกกล้าประกาศเนี่ย เพราะรู้ว่าเพื่อไทยจะไม่กล้าขับ และก็ไม่กล้ายุบสภา ก็เลยประกาศเพื่อที่จะหวังคะแนนแบบนี้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
มีส่วนนะ นะครับ
ครับ
คือเพื่อไทยไม่ไม่ขับอยู่แล้วแล้วก็คงไม่ยุบสภาอยู่แล้ว
อืม
เพียงคะแนนเสียงเนี่ยก็ตกไปอยู่ในของภูมิใจไทย
อืม
ผู้ที่ไม่มีทางเลือกในการเลือกตั้งเนี่ย นะครับที่ไม่ชอบสีส้มไม่ชอบสีแดงก็มาเลือกพรรคสีน้ำเงินเนี่ยละ
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสพรรคสีน้ำเงินครั้งหน้าเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยคะแนนเสียงจะดีขึ้น
อืม
เขาเปลี่ยนสีพรรคเลยอาจารย์เอาสีน้ำเงินอย่างเดียวเลยเออ
เอาสีแดงออก
ค่ะอาจารย์คะ
ทีนี้ คำถามที่ผมชวนให้คิดอย่างหนึ่งว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ยังจะสนับสนุน Entertainment Complex ไหม หรือคาสิโนไหม
อ่า
ตรงนี้สำคัญ
ค่ะ
เพราะภาพดูจากภาพรวมๆแล้วเนี่ยเพราะว่าพรรคนี้ก็ไม่สนับสนุนนะ ไม่สนับสนุน
อ๋อ
Entertainment Complex ไม่สนับสนุนคาสิโน
อืม
ดูจากการออกตัวของท่าน จาดา
ครับ
หรือคนอื่นๆเนี่ยมันออกไปในในทิศทางเดียวกันทั้งหมด
ชฎาเขาออกแรงเลยนะครับเขาชอบเล่นการพนันแต่เขาบอกเขาไม่เอาคาสิโนคำแพง
ใช่ใช่
อ่า
แต่สังเกตไหมล่ะคุณอนุทินก็ไม่กล้าแตะคุณธาดานะ
เออไม่กล้าครับเพราะแกแกคงกลัวคุณชาดาชกหน้าเอาฮะ
แบบนี้แปลว่ากาสิโนเนี่ยเท่ากับปิดประตูตายเลยไหมคะถ้าพรรคภูมิใจไทยไม่เอาด้วยแต่ดูเหมือนคุณพีรพันธ์เนี่ยพูดในลักษณะทำนองว่าก็ถ้าไม่ผิดกฎหมายก็พร้อมที่จะสนับสนุนทำนองนี้อะค่ะ
คือคือคุณทำสิ่งผิดกฎหมายให้มันถูกกฎหมายคุณพูดอย่างนี้ไม่พูดไม่ถูกต้อง
เออใช่
คุณพีรพันธ์พูดอย่างนี้ไม่ถูกเลย ถ้าไม่ผิดกฎหมายจะสนับสนุน ก็มันผิดกฎหมายอยู่
อืม
<laughs> อืม
นึกออกไหม
ครับ
ค่ะ
สิ่งนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้วคุณบอกว่าถ้าไม่ผิดกฎหมายจะสนับสนุน
แปลว่าแทงกั๊กหรือเปล่าคะ
คือ เอาว่าจุดยืนทางการเมืองไม่มีกันแล้วกัน
อ๋อ
เออ
ขอให้เป็นรัฐมนตรีพอ
ไม่
เออนั่นดิขอให้ไปรับรีพอทีน้ำมันมึงยังแก้ไม่ได้เลยไอ้เวรไฟฟ้ามึงยังแก้ไม่ได้เลยมึงถึงจะมาเอาคาสิโนอีกไอ้ชิบหาย แม่
<laughs> แปลว่าคน
คือคือคืออย่างนี้
ค่ะ
อ่าผมพูดหลายครั้ง ความจริงเนี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่มีศักดิ์ศรีเท่ากับตำแหน่งหัวหน้าพรรค ตำแหน่งหัวหน้าพรรคการเมืองมันมีเกียรติกว่า เพราะมีประชาชนอยู่ข้างหลังมีอุดมการณ์มีพรรคพวกมีองค์กรมีอะไร ตำแหน่งรัฐมนตรีมันก็แค่ ชั่วคราวผ่านมาผ่านไปเท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาความต้องการเป็นรัฐมนตรีทำให้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคของเราเสื่อมลง
อืม
คุณอ่านบอกเข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจเลยครับ
อย่าทำลายความเชื่อมั่น
ค่ะ
ของตัวเองในตำแหน่งหัวหน้าพรรคการเมืองลงด้วยการอยากเป็น รัฐมนตรี
อืม
ผมผมถามอาจารย์ตรงๆเลยนะครับไอ้คาสิโนเนี่ยมันมีผลประโยชน์มากมายอะไรนักหนาว่าพวกคุณถึงได้เสี่ยงยอมเป็นยอมตายถึงขนาดนี้ริ้วล้อคุณออกมาเสี่ยงแหลกเลยแล้วคุณบอกคุณไม่ได้เปิดคาสิโนคุณเปิด Entertainment Complex ที่มีคาสิโนอยู่ข้างในอย่าเรียกคาสิโนเอาไอ้เวรมันยังไม่ให้ผมเรียกว่าคาสิโนอีกมันออกมาเห็นได้ยินป่ะเขาบอกให้เรียกว่า Entertainment Complex
ใช่
ที่มีคาสิโนไม่ใช่คาสิโน
อืม
แล้วมันเป็นอะไรวะ
คือ เป็นการเลี่ยงบาลีอะ อาจารย์เลี่ยงบาลีก็พูดไปในเชิง ที่บอกว่ามี สี่ห้าอย่างแล้วก็ คาสิโนเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ทีเราก็ถามคำถามก็ง่ายๆอ่ะ ถ้า คาสิโนเป็นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ตัดสิบเปอร์เซ็นต์ออกไปสิ คุณก็ทำสวนน้ำทำห้องประชุมทำศูนย์การค้าก็ทำไปดิ คุณตัดคาสิโนออกได้ไหมล่ะ
เออ ผมเห็นด้วยตัดออกเลยแล้วมึงจะเปิดตรงไหนไม่มีใครเขาว่าไม่ต้องขออนุญาตด้วย
อืม
อ่าใช่ตัดสิบเปอร์เซ็นต์ออกไปนะ
เออ
แต่เขาก็บอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะได้เอามาหมุนเวียนคืนทุน <chuckles> สำหรับการก่อสร้างไอ้ entertainment อื่น ๆได้
เออเขาเห็นผมกินหญ้าเพราะเงินใน
ใช่ใช่ใช่
เงินในการพนันเนี่ยมันจะเอามาจากไหนมันก็ย้ายเงินจากคนคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งแล้วก็ไปเจ้าของบ่อน แล้วมันจะเอาเงินตรงไหนมาวะเนี่ย
คือ ตอนนี้ผมว่าเพื่อไทยเนี่ย ในความรู้สึกผมนะ
ครับ
คะแนนเสียงตกต่ำ
อืม
ความนิยมจากประชาชนลดน้อยลง กว่าเมื่อก่อน
จากอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ก็จากนโยบายต่างๆที่ทำไม่สำเร็จ ไม่ว่าเรื่องการแจกเงินดิจิทัล เรื่อง รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททุกสาย เรื่อง สุดท้ายนี่ก็คือ Entertainment Complex นะครับ
อืม
แต่ Entertainment Complex นี่มันก็ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขที่ทางพรรคเนี่ยตั้งใจจะทำตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องของบิดาสั่ง
อ่า
อืม อาจารย์ว่าไอ้ Entertainment Complex เนี่ยเขาเขาคิดไว้ตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้วไหมคะว่าเฮ้ยถ้าฉันเป็นรัฐบาลเนี่ยฉันจะทำแต่ว่าฉันจะยังไม่บอกหรือหรือเขาเพิ่งจะมาคิดได้ตอนเป็นรัฐบาลแล้วคะอาจารย์คะ
เขาคิดได้ตอนทักษิณบอกอะทักษิณกลับมาก็บอก
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวทักษิณไปพูดที่เอ่อ
อืม
เนชั่นอ่ะ
เออใช่คิดได้วันนั้นนะครับวันที่ทักษิณไปพูดที่เนชั่นไอ้ช้างอ่ะไอ้สมชายมีเสนนั่นแหละ
อ่าครั้งแรกใช่
นั่นแหละก็เลยออกมาเป็นนโยบายเลยมึงคาสิโนค่าอุ้ยเดี๋ยวเขาเรียกให้เรียก Entertainment Complex ไอ้กูละแหมรุ่นเดียวกันนะไม่ได้ไปจะชกหน้าแม่งเลย
เอ๊ะอาจารย์
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไอ้พวก Entertainment Complex มันเป็นส่วนหนึ่งของคาสิโนนะ
ใช่ครับเอออาจารย์แน่มากใช่ผมไปค้นคว้ามาเขาบอก Entertainment Complex เนี่ยมันคือส่วนของคาสิโนไม่ใช่คาสิโนเป็นส่วนของไอ Entertainment Complex ใช่แล้วมันเออใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ shopping center ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพราะคาสิโน
อืม
การเล่นดนตรีเล่นโชว์ก็เกิดมาเพราะคาสิโน ร้านอาหารเกิดมาก็เพราะคาสิโน ไม่มีคาสิโนใครจะมาเที่ยวอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลมาบอกว่าเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งในห้าส่วนหนึ่งในหกส่วนเนี่ย มันเป็นการเลี่ยงอ่ะเลี่ยงคำอ่ะ
อืม
ว่าเขาไม่ได้เน้นคาสิโน
ค่ะ เอ๊ะ คุณเนวินกับคุณทักษิณเนี่ยจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยค่ะ แปลว่าเขายากที่จะคืนดีกันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
พูดยากนะ
อืม
พวกนี้เอาหน้าไม่ได้อะ
อืม
อืม
เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวดีกันเดี๋ยว ตบจูบตบจูบอะไรประมาณนี้
เออน่าเกลียดเนาะ
แต่ตอนนี้ผมว่ามันห่างกันละลาดถึงขนาดนี้แล้ว
อืม
อืม
มัน ผมว่าคงคงไปกันหนึ่งด้วยกันลำบาก
อืม
ถ้าไปด้วยกันก็อยู่บนความไม่ไว้วางใจ
อืม
ซึ่งกันและกัน ซ่อนดาบคนละเล่มไว้ข้างหลังพร้อมที่จะแทง
เออ อาจารย์ครับผมถามอาจารย์พรชัยหน่อยเถอะ ถ้าอาจารย์มาเป็นรัฐบาลตอนเนี้ยกำลังอยู่เขาเนี่ย อาจารย์จะคิดอย่างอื่นบ้างไหมนอกจากการพนันทั้งหมดหวยข้าราชการเกษียณหวยไอ้นี่เกษียณไอ้นั่นมันเล่นแต่การพนันทั้งนั้นเลยนะครับผมดูแล้วเนี่ยอาจารย์มันทำไมไม่คิดเรื่องอื่นบ้างเลยอะครับ
คือ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะคิดง่ายๆได้เงินง่ายๆการพนันคือคือได้เงินง่ายที่สุด
อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ย มันก็ อะไรมันอาจจะเป็นเรื่องลำบาก
ครับ
ในการลงทุนเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีความสามารถเพียงพอมันก็ทำไม่ได้ไง คือสรุปง่ายๆว่า ความสามารถของ รัฐบาลทำได้แค่นี้เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
วิธีการหาเงินได้ที่สุดก็คือทำได้แค่นี้แหละ
เออ
ก็คือตั้ง Entertainment Complex
เออ
ส่วนการลงทุนด้านอื่นๆเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็เป็นความสามารถนะของของของผู้นำ
ครับ
รัฐบาล
อืม อาจารย์คิดว่าเร็วๆนี้จะมีการปรับครม.ไหมคะอาจารย์คะ
คือ โอกาสปรับตอนนี้ ผมว่าค่อนข้างจะมี แต่จะเป็นการปรับเพื่อการแก้แค้นหรือเปล่า
อืม
อ่า
จะปรับเพื่อประการแก้แค้น ก็ให้อนุทินไปอยู่กระทรวงอื่น ให้ น้องคุณเนวินไปอยู่กระทรวงอื่นเอากระทรวงศึกษาให้พรรคพวกกันไป
อ่า
อันนี้คือปรับเพื่อการแก้แค้น
อ่า
แต่ปรับเพื่อการทำงานก็ต้องมองอีกมุมหนึ่ง
อืม แต่ไม่
อันนี้ขึ้นว่าคุณจะปรับยังไงอ่ะ
แต่ไม่ถึงขั้นที่จะปรับแบบไม่มีพรรคภูมิใจไทยอยู่ในครม.ไม่ขนาดนั้นนะคะ
อ่าเป็นเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่อาจจะภูมิใจไทยออกแล้วก็พรรคอื่นก็ออกด้วยทำไงอ่ะ
อ่า
อืม ถ้าพรรคอื่นออกด้วยก็อาจจะนำไปสู่การยุบสภาเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เพราะคะแนนเสียงไม่ถึงแล้วเนี่ย มันก็ต้อง ยุบสภาอย่างเดียว
อืม
ไม่มีทางเลือกอื่น
อาจารย์ อาจารย์มองว่าการที่คุณภราดรนะคะรองประธานสภาคนที่สองเนี่ยกล่าวทิ้งท้ายในวันสุดท้ายของการประชุมว่าอาจจะไม่มีสมัยประชุมหน้าเนี่ยน่าคิดไหมคะอาจารย์คะ
ก็น่าเก็บไปคิดนะ ซึ่งตรงเนี้ยที่คุณภราดรพูดเนี่ย มันทำให้เรามองเห็นถึงรอยร้าวลึกระหว่างสองพรรค คือภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย นะครับ อาจจะนำไปสู่การยุบสภา
อืม
ในเร็วๆนี้
อ๋อ ทำนองเหมือนภูมิใจไทยก็ไม่แคร์ไหมคะถ้าจะเอาฉันออก
ใช่ใช่
มันเริ่มมาตั้งแต่มอโต้จีพีแล้วแหละก็จะเอามอโต้จีพีเขาเนี่ยมาต้องรัฐบาลเป็นคนที่จะไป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 ตกลงกับเขาก็ไม่ตกลงแล้วแถมจะเอากลางปีมาอีกมาบี้เขาอีกเขาก็ต้องโกรธแล้วแหละอ่าแล้วพอตอนหลังเห็นว่าไปไม่ไหวก็เลยไปยกให้เขาใหม่อ่าแล้วก็เอากลางปีมาด้วยเออ
แต่ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ผมว่าอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคงเป็นเรื่องของ เอ่อสวสีน้ำเงินนะที่ถูก คุณทวี ให้ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีอ่ะ
สอย เออให้เดียอะไรสอยเลย
อาผมว่าจุดนั้นก็เป็นจุดสำคัญอีกอันหนึ่งทำให้
อืม
อืม
เกิดความแตกหักระหว่าง
โอ้
ภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย
โอ้อันนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เลยครับเพราะตาตามจิกตามตีทางโน้นก็ร้องทางนี้ร้องศาลรัฐธรรมนูญเลยปลดไอ้สองตัวนี่เลยไอ้วีสอดสายนี่แหละเลขตัวหนึ่งชื่ออะไรว่าไม่รู้ทิบดีแล้วไอ้อะไรสักอย่างอะปลดสองคนเลยอะ
อ่าอธิบดี
เออ
ดี เอส ไอ
เออทิบดีได้อันนี้ตกลงนี่ซวยเอ้ยภูมิธรรมซวยจริงๆนะก็ตอนที่ไปจับไอ้หมูเถื่อนไปค้นห้างเจ้าสัว
คุณภูมิธรรม
ประจำไม่มีกลับมาเลยอาจารย์จนถึงตรงนี้เลยเออร้านเจ้าสัวอาจารย์ระวังนะไปเดินนะระวังนะอย่าไปเกะกะชนข้าวชนของเขานะ ขนาดทิปดีดีเอสไอมันยังจับประจำซะเลยอ่ะเออ
เพราะฉะนั้นมันก็มีอะไรข้อขัดแย้งกันมันยาวนานหลายเรื่องนะ
อืม
ทีนี้ไอ้จุดแตกหักที่เกิดขึ้นมาในในในช่วงเนี้ย สิ่งที่สำคัญเนี่ย นะครับ ท่านบรรณวิทย์ท่านต้อง ลองคิดดูซิว่า ทำไมสสชัยชนกเนี่ยจึงพูดออกมาในช่วงนี้
ครับ
อืม
ลองลองคิดดู
ครับ
แล้วอาจารย์วิเคราะห์ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ผมว่า ผมมองดูว่ามัน อะไร มันจะต้องการเปลี่ยนตัวนายกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
อ๋อ
อ่า เอออาจารย์อ่านข่าว
หรือหรือยังไงหรืออะไรเนี่ย
เออ
มันก็ดูลำบาก
อ่า อาจารย์บอส
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็รู้ว่าจุดยืนของคุณเนวินกับลูกชายคืออะไร
อ่า อ่า อ่า
คือไม่เอา Entertainment Complex
แต่อาจารย์พรชัยอ่านข่าวนะครับผมให้ติ้งแตงช่วยคิดหน่อยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อชัยชนกถึงกินดีหมีออกมาใส่เลยเขาบอกอ๋อเตรียมการกันมานานแล้วแล้วออกมาอย่างนี้แล้วเขาบอกแบบอาจารย์แล้วจุดสุดท้ายเนี่ยเขาต้องการเปลี่ยนนายก
ใช่
เพราะว่าเขาถามว่าวันนี้ครม.เนี่ย
ใช่
ถามผมผมถามอาจารย์พรชัยนะครับครม.เนี่ยอ่อนที่สุดเลยคณะรัฐมนตรีแล้วมีรัฐมนตรีที่ไม่ได้เรื่องเนี่ยถ้าเอาคนที่ไม่ได้เรื่องออกคนแรกจะเอาใคร
<chuckles>
ผมผมตอบ
เปลี่ยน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 ใหม่มันก็หาตัวยากนะ
<laughs> เอาเอามามาแล้วครับโอ้ชัยเกษมนี่เขาแข็งแรงแล้วอาจารย์
ชัยเกษมผลสุดท้ายอาจจะต้องถูกบังคับไม่ให้เป็น
<laughs>
หรือจะไปตกที่คุณอนุทินได้ไหมคะอาจารย์คะ
ได้ก็ชัยเกษมไม่รับเลย
อืมอ่าชัยเกษมต้องไม่รับก่อนอืม
ก็ตกถึงอนุทิน
อืม
คุณเป็นสองคนแล้วเนี่ย
เออ
เศรษฐาเป็นแล้ว
ฮะ เออ
คุณแพทองธารเป็นแล้ว
อืม
ขอเปลี่ยนฝั่งบ้างได้ไหม
เออ
อืม แต่อย่างไรก็หน้าตารัฐบาลจะเป็นแบบนี้อยู่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ ไม่มีกระโดดข้ามขั้วอะไรอีกใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีไม่มีไอ้ทางควรเลิกพูดแล้ว เป็นไปไม่ได้
อืม อืม นี่ภูมิใจไทยเขากำลังพยายามจะชิงธงนำเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมเหนือกว่าเพื่อไทยไหมคะอาจารย์คะ
อ๋อถ้าจะชิงเป็นธงนำพรรคอนุรักษ์นิยมเหนือเพื่อไทยเนี่ย ต้องมีการสังคายนาพรรค
อืม
ปรับเปลี่ยนให้อะไร คนรุ่นใหม่ๆมีโอกาสเลือกพรรคภูมิใจไทยด้วย
อืม
เพราะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาไม่เลือกนะ
อืมใช่ครับ
สังเกตได้จากว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยมีได้ประมาณสองคนสามคนเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย บัญชีรายชื่อเนี่ย ของสสเนี่ยมันจะมีน้อยมีมากมันขึ้นอยู่กับ อะไร หัวหน้าพรรค ที่ ถูกใจประชาชนหรือไม่
อืม
อืม
เอาเราดูง่ายๆกันแล้วกัน
อืม
พรรค สีส้มเนี่ย ทำไมเปลี่ยนหัวหน้าพรรคทีไรเนี่ย เขาก็ยังได้คะแนนสูงอยู่ทุกที
เออใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้แนวคิดการเมืองแบบโบราณเนี่ยเพราะว่ามันมันมัน มันน่าจะเลิกไปได้แล้วเนี่ยถ้าถ้าคุณอยากที่อยากจะมีผู้แทนราษฎรแบบพรรคของคุณเพิ่ม
อืม อืม อืม
คุณต้องมองในการปรับเปลี่ยนบุคลากรปรับเปลี่ยนหัวหน้าพรรคปรับเปลี่ยนส่วนนู้นส่วนนี้ ออกมาให้เกิดความทันสมัยมากกว่านี้
อืม
อืม
ให้มองดูถึงประโยชน์ของประเทศชาติให้มองดู ประโยชน์ของประชาชน แล้วก็ควรจะมีอุดมการณ์พื้นฐานของ ประชาธิปไตยเป็นหลักเพื่อที่นำอะไรนำพรรคไปสู่การเลือกตั้ง
เราก็เลยได้เห็นการเปิดตัวของบรรดาลูกๆนักการเมืองใช่ไหมคะอาจารย์คะ
มันควรจะถึงพวก ระดับลูกๆแล้วล่ะ ส่วนคุณพ่อก็อยากเป็นสสก็เป็นไปไม่มีปัญหาอะไร จากการบริหารการจัดการเนี่ยถ้าจะแข่งกับพรรคสีส้มได้เนี่ย
อืม
ก็ต้องปรับขบวนการต่อสู้ให้มันไปในทิศทางที่มัน มองเห็นถึงความมองถึงความเห็นหัวประชาชนอ่ะ คือคือประชาชนเนี่ยเขาไม่มีอะไรมากหรอกเขามองง่ายๆว่าพรรคนั้นเนี่ยทำเพื่อเขาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เลือกตั้งแค่ห้านาทีสามนาทีเป็นประชาธิปไตยแล้ว พอสุดท้ายพอเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วประชาชนก็คิดยังไงอ่ะ
อืม
อืม เท่าที่อาจารย์ดูสถานการณ์ทางการเมืองณขณะนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามันร้อนแรงถึงขั้นที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
คือ ก็อย่างข้อขัดแย้งอย่างนี้ถ้าเป็นแบบ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ยุบสภาไป
อืม
พอพรรคร่วมเนี่ยกับพรรคหลักเนี่ย มีความมีข้อขัดแย้งกัน ไปด้วยกันไม่ได้
ค่ะ เอาจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คงจะแยกทางกันแล้วถูกไหมคะ
ยุบสภาเลย
อืมยุบสภาใช่ตอนนี้ไม่กล้ายุบเพราะไม่มีตังค์เลือก
อืม แบบนั้นไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่
<chuckles> ก็เลยอาจจะต้องอยู่กันไปแบบนี้เหรอคะ
ก็ต้องอยู่กันไปอย่างนี้ไง
อืม
ทำไงได้อะ
เพราะถ้า
<chuckles>
ในเมื่อ
ยุบก็
ในเมื่อไพ่ไพ่ในมือมีอยู่แค่นี้
เออ
อืม
คุณข้ามฝั่งไม่ได้อะ สมัยก่อนมันข้ามฝั่งได้ไง
ค่ะ
แล้วตอนนี้ถ้าเลือกตั้งอ่ะมึงเลือกกันไปเลือกกันมาส้มแดกทั้งแผ่นดินเลยนะเออ
เขาเขาเขาก็คิดประเด็นนี้เหมือนกันนะ
ฮะใช่ครับ
ว่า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  มันอาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มีสสเพิ่มจำนวนมากขึ้น
อืม
อืม
เนี่ย
ค่ะ
ใช่
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่พรรคการเมืองควรจะคิด ควรจะคิดเรื่อง การเมืองเนี่ยทำยังไงให้มีความรู้สึกว่าเป็นที่พึ่งพึ่งพิงพึ่งพาของประชาชนได้
อืม
ไม่ใช่พอการเมืองแล้วพอเลือกตั้งปั๊บเสร็จแล้วไม่เห็นหัวประชาชนเลย แล้วก็ นานๆครั้งก็โปรยเศษเงินมาให้ประชาชน
เออ
เหมือนกับโยนนะ กระดูกติดเนื้อมาและให้ประชาชนแทะ
อืม อืม
มันก็ไม่ถูกนะ
ครับ
อืม
แต่นักการเมืองเขาคิดได้แค่นี้ไง
ครับ
อย่างหนึ่งหมื่นแล้วเนี่ยคิดว่าประชาชนก็คงสยบแล้วเดี๋ยวก็เลือกตั้งให้อีก
อ่า เออ
แต่ประชาชนสมัยนี้ผมว่าเขาคิดมากไปไกลกว่านั้น
ใช่ครับถ้าไม่คิดมากพรรคก้าวไกลไม่ทิ้งอ่ะอืม
เขาคิดเรื่องอื่นๆอีกเยอะ
ถ้าเขาไม่คิดแบบอาจารย์อย่างนี้นะไม่มีทางที่เขาจะได้คะแนนเสียงเนี่ยปาไปร้อยกว่าเออ
ลำบากลำบากลำบาก
เออ
ค่ะ
ก็ดูคะแนนจากบัญชีรายชื่อดิ
ครับ
พลังประชารัฐเมื่อก่อนมีเยอะแยะเลย ตอนนี้เหลือคนเดียวดูอย่างเงี้ย
เออพี่ป้อมผมได้คนเดียวแกบอกโอ้โหเหงาชิบหายเลยข้างหลังไม่มีเลย
ได้คนเดียวนี่ยกตัวอย่างไงเห็นชัดๆ
เออ
ค่ะ
สุดารัตน์อย่างนี้ได้คนเดียว
พรรครวมไทยสร้างชาติก็เหลือนิดเดียว
ใช่ครับ
บัญชีรายชื่อ
อ่า
และคราวหน้าเนี่ยถ้าพรรคการเมืองอื่นจะไม่มีการปรับเปลี่ยนขยับขยายตัวหัวหน้าพรรคกันใหม่เนี่ย ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยจะได้ คะแนนเสียงบัญชีรายชื่อมากที่สุดนะพรรคการเมืองทั้งหมด
ใช่ครับ ผมเชื่ออย่างนั้นแล้วตอนนี้ผมก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่ แล้วถ้าเลือกตั้งในเร็วๆนี้ เขาก็ได้อยู่งี้อยู่อ่ายิ่งเร็วเท่าไหร่เขายิ่งได้เยอะเท่านั้น
ใช่
ค่ะ แหม ชัดเจนนะคะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ท่านอาจารย์มากๆนะ
ยินดี
พรชัยครับ
คะ
ครับยินดีครับเสพันธวิทย์ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
คุณแอน
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวั
ะ
ครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน
สดีครับ
อ่ะ แหม
มันมันอะไรกันนักหนานะว่าเป็นแทนที่เรากำลังเดือดร้อนหนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีที่
ค่ะ
พ่อสุดหล่อทรัมป์เขาเล่นอะไรเราก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนเลยเลิกเลิกลักลักเลิกเลิกลักลักอยู่นี่ประชาชนก็โอ้โหอ่อนล้ามากแล้วสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ไม่เอาไหนเลย
อืม
แล้วในสภาที่เป็นหลักของแผ่นดินเป็นฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายหลักแล้วก็ด่ากันอุตลุดหมดทั้งโอ้โหประทงประธานกับลูกน้องประสานกันเฮ้ยนี่มันสภาหรือมันตลาดนัดจตุจักรกันวะเนี่ยเออมันอะไรกันวะเนี่ย
เมื่อ เมื่อวานก็ต้องใช้ตำรวจสภาอีกแล้วนะคะ
ไม่ใช้ไม่เป็นไรอะแต่ว่าคุณพูดจาให้มันดูดีหน่อยไม่ได้เหรอไม่ใช่ว่าโอ้โหแหล่งนี้ยังเป็นอย่างนี้เลยต่อไปก็ต้องพกปืนเข้าในสภาไม่ถูกก็ยิงกันตรงนั้นเลยดิพูดแบบเนี้ย โอ้โหมันแย่จริงดูแล้วไม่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 
อืม
ไม่ไม่สร้างสรรค์ ให้กับพ่อแม่พี่น้องเลยแล้วเขาก็หวังว่าเออเนี่ยอันไหนอะที่จะให้เขาตกลงมันแย่งเข้าวาระแย่ง entertainment ชาวบ้านได้อะไรจะได้งานเขาจะเอาเราไปทำไมไปแจกไพ่เหรอแจกไพ่เนี่ยมันต้องมือเซียนเอาไปทำอะไรอะก่อสร้างเหรอไอ้เวนก็ได้แค่นั้นก่อสร้างเสร็จมึงก็กลับไปอะ เออ
อืม
แล้วเขาจะได้ยังไงก็ที่ไปบอกว่าโอ้ยจะสร้างงานสร้างอะไรมีที่ไหนการพนันคือการโยกเงินจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งและไปอีกคนหนึ่งถึงเจ้าของบ่อนก็จบ อ่าวงนั้นมีคนก็โยกกันไปโยกกันมาสุดท้ายเจ้าของบ่อนแดกลูกเดียวเออ
อืม นี่
เออ
แต่ก็ยังพยายามที่จะดึงดันนะคะ เพราะว่าเห็น
มันก็ดึงแบบตะกะแมวแมวอย่างเงี้ยอืม
อืม เห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเข้าที่ประชุมสมัยหน้า นี่ขนาดพรรคภูมิใจไทยประกาศชัดขนาดนี้แล้วก็ยังจะเอาเข้าอยู่อีกนะคะเนี่ย
อืม อืม อ่า
เออ แล้วสำทับกับคุณทักษิณที่พูดอีกว่าสมัยหน้าถ้ามันไม่ไอ้นี่ก็การเลือกตั้งครั้งหน้า
เออเขาสไตล์ทักษิณเนี่ยเขาดูถูกประชาชนที่มาประท้วงเพราะเขาดูว่าเขาเขามีความเจ็บช้ำน้ำใจประท้วงไล่เขาเพราะนั้นเขาก็จะอัดประท้วงอย่างเดียวเลย ถ้าประท้วงเขาเนี่ยคงสนุกอ่ะ เพราะว่าเขาคุมอำนาจรัฐหมดคุมฝ่ายมั่นคงหมดให้ภูมิธรรมมาเป็นผู้บัญชาการและไอ้ซัดกันดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
เออฝ่ายหนึ่งฝ่ายรัฐ บังคับบัญชาโดยอดีต พรรคคอมมิวนิสต์อดีตคนในป่าเออแล้วสู้กับประชาชนดูซิจะเป็นยังไง
อืมนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่อง สิบสาม สยามไทยนะคะ รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube แล้วก็สามารถที่จะดูรายละเอียดที่ใต้คลิปด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ